สวัสดีค่ะพี่น้อง พามาเบิงตำกุ้งสดของครัวปอพอนะคะ บายน้องกุ้งนะคะมื้อนี้น้องกุ้งสิเฮ็ดตำกุ้งสดนะคะ ส่วนผสมก็มี เครื่องปรุงก็มีบักพริก กระเทียม มะเขือเทศบักนาวนะคะน้ำปลาปลาร้าต้มสุกชูรสน้ำตาลนะคะพี่น้องก็เป็นเครื่องตำทั่วๆไปนั่นแหละค่ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เขาจะขาดอยู่ตัวนึงคือผักหอมเป๋ค่ะมันบ่มีไปซื้ออยู่ห้างแล้วมันบ่ได้ค่ะพอดีครัวเฮาบ่ได้พร้อมปานใดนะคะ เฮาก็ตำบักพริก ก็เอาเครื่องลงก่อนเลยค่ะพี่น้อง มะเขือเทศบักนาวปาดเลิกเลยค่ะบักขามเปียก <coughs> ตามรูปเลยนะคะ อันส่วนกุ้งสดนี่เฮาก็ได้ปอกเปลือก ผ่าแล้วก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ ใส่น้ำปลาแดกลงไปค่ะพี่น้องปลาแดกตวงค่ะหอมหอมพี่น้องค่ะ กินไหม โอ้โห ปริมาณไม่ไม่ชัวร์เอาตามมักเลยนะคะน้องกุ้งบ่ได้ตวงค่ะใส่ชูรสค่ะ นั่นเฮาก็เน้นเน้นค่อยๆอย่าตำแห้งเด้อพี่น้อง เฮ็ดให้น้ำ น้ำตำน้ำปลาแดกน้ำนัวมันเข้ากันซะก่อนค่ะซีมเบิ่งก็ได้แต่นี่บ่ได้ซีมคิดว่าน่าจะพอแล้วก็ใส่เส้นบักหุ่งลงไปเส้นบักหุ่งใส่จักน้อยนะคะใส่พอเป็นผัก เพราะว่าเราจะตำกุ้งเป็นหลักนะคะพี่น้องเราก็ตำตำบักหุ่ง ให้มันได้รสชาติเทกุ้งลงไปค่ะพี่น้อง ค่ะ ค่อยๆค่ะพี่น้อง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆโคเล่โคเล่จักหน่อย เราจะบ่ตำกุ้งเด้พี่น้องเพราะว่าการตำกุ้งนี่จะเฮ็ดให้ตัวกุ้งเละ นะคะกุ้งจะบ่กรอบ กุ้งจะเบี้ยวเพราะฉะนั้นเฮาสิคนเอาคือยำนี่พี่น้องคนคนให้มันเข้ากันกับบักหุ่งที่เฮาตำแล้วนะพี่น้องให้มันเข้าน้ำเข้าเนื้อ อันนี้เป็นเคล็ดลับนะพี่น้องเอาน้ำมาฝากกันโดยเฉพาะเลยนะคะนี่ เห็นบ่คะเรียบร้อยเลยค่ะชิมค่ะอุ้ยพี่น้อง แซ่บแซ่บค่ะพี่น้องความเผ็ดความเปรี้ยวความนัวพอดีเป๊ะเลยค่ะบ่ต้องปรุงอีกค่ะรอบเดียวเลยค่ะพี่น้องค่ะ อือหือ ตัวกุ้งนี่บ่ต้องตำนะพี่น้องให้เฮาคนใส่จังสิล่ะเพื่อไว้เพื่อว่ากุ้งมันจะได้กรอบเวลาเรากินเนื้อจะได้หวานค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะเทเลยค่ะเสร็จแล้วพร้อมเสิร์ฟค่ะพี่น้อง ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ดาเด้อค่ะมีอีหยังแซ่บๆก็สิเอามาสู่เบิงสู่เฮ็ดคือเก่านั่นล่ะค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้นะคะก็ขออำลาพาจากเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ